สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มาดู ฟักทองนะ เอฟ ซี เป็นไงครับพี่น้องเป็นแต่ได้กินอยู่ครับ นะ นี่ฮะ เอฟ ซี เอ้ยสวนฟักทอง ที่ผมทำการสูบน้ำใส่เนาะ ได้ผลนะฮะนี่ต้นโตไวมากเลย นะครับพี่น้อง แล้วก็ฝั่งด้านโน้นเนาะเป็น ข้าวโพดเนาะ นะ แต่เป็นด้านล่างนะมันไม่ออกเนาะทุกท่าน โอ้ เจ๋วเลยเจ๋วเลย นี่ อ่ะเดี๋ยวเราลงมา เลาะยามกุ้งกันนะฮะ ก็ หลังจากที่ไปประเคนภัตตาหารเนาะให้พระอาจารย์ มาดูกุ้งของเรา จะโดนไหม ชึบ หลังแรกครับพี่น้อง ฮึบ โอ้โห โอ้มาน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  โอ้ย โอ้พี่น้องดู เยอะแยะเลยอ่ะ เดี๋ยวเทใส่คู่ก่อนเนาะ อ่ะ เหยื่อมันยังไม่หมดเนาะทุกท่านแล้วก็ใส่ ต่อกันเลย เนี่ย นี่นะฮะพี่น้อง หลังแรกหลังแรก ไป โอ้หมูวานตก นะ เอฟ ซี ก้มแล้ว น้องไอเดีย น้องไอเดียแกล้งเนาะ ดีนะไม่ให้น้องไอเดียจับโทรศัพท์ให้เนาะไม่งั้นนี่โอ้โห โอ้โห อะไรกับปูป่ะนี่ มีปูด้วย หลังสอง อ๋อพอได้อยู่พอได้อยู่ นะครับ นี่นะพี่น้อง เหยื่อมัน มันยังเยอะอยู่เนาะเพราะว่าผมตำแบบ เอ่อ มันเหนียวหนึบนะฮะทุกท่าน เราก็ใส่ต่อกันเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ลงมายามอีกนะ นี่ครับพี่น้อง ขนาดสองหลังนะนี่ อ่ะไปหลังที่สามเป็น ขวดโค้ก นะครับ เออเจ๋วเจ๋วมาฐาน อ่ะหลังที่สาม เป็นขวดโค้กนะฮะ ขวดโค้กเป็นไง โอ้มีมีแต่ปลาเข้า โอ้ปลาเข้าเนาะทุกท่าน ปลานิลเข้านะ เอฟ ซี ไม่โดนเท่าไหร่ เนาะ ปลาโอ้ไม่ไม่โดนก็โดนอยู่เนาะ นะเดี๋ยวใส่คู่ก่อนเนาะ หลังที่สี่ ม ใส่บ่อยมันก็มันก็ไม่โดนเนาะทุกท่านเนาะ แต่มันก็ โอเคอยู่นะ นี่ครับโอ้ปลาเข้าด้วยเนาะ ไป หลังนี้ หลังที่ผม โดนน้องไอเดียแกล้งเนาะ สงสัย มันจะ ได้กิน ได้กินผมนี่มันมันจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะต้องลุ้นหลังนี้นะฮะ ทำยังไงเนาะมันจะไม่ตกนี่เนาะ ฮึบ เฮ้ย นี่ใช้แบบนี้เลย เดี๋ยวกลัวตก อึ๊บ อ้าว อุ้ยหลังนี้ไม่โดนสักตัว โอ้ย เอฟ ซี สงสัยมันไม่กล้ามันได้กิน มันได้กินผมเนาะ โอ้ยมันได้กินขี้หำ <laughs> ไม่โดนเลยไม่โดนสักตัวเลย โอ้ยไป หลังนี้ เป็นไง อึ๊บ อ้าวโดนอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้ เอฟ ซี ไปลุ้นกันต่อ นะฮะ หลังนี้ ไม่ได้ใส่ ใส่หลังนี้ อึ๊บ โอ้หลังนี้ยิ่งโดน โดนเยอะอยู่เดินโดนเยอะอยู่ ไป โอ้หลังนี้ทำไมมันจมแบบนี้ โอ้มันหนักกุ้งบ่ โอ้ โอ้ยเสียเลย กุ้งไม่เข้าเลย เสียบไม่ดีบ่ อืม โอ้ย โอ้ยอยากอยากนางนี้ มันเป็นยังไง อืมอืม ไม่โดนเลย ผิดพลาดผิดพลาด ไป ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่ะก็ ดุนรังสุดท้าย นะฮะ ชึบ โอ้โดนอยู่โดนอยู่ ถ้าอยู่ อ่ะนี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผลงานของผมเนาะ ก็ พอได้อยู่ได้กินนะฮะโอ้กุ้งก็ตัวใหญ่มากเลยนะครับทุกท่านเนาะ นะ นี่ แบบนี้ก็ ไม่ได้ซื้ออาหารนะฮะทุกท่านเนาะ นะครับ ไม่ซื้ออาหารกินนะ เรากินแค่นี้ก็อิ่มแล้วมื้อนึงเนาะทุกท่านเนาะ คาบหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องซื้อให้เปลืองเงินเนาะถ้าขยันนะ เอฟ ซี นะรับรองนะฮะไม่อดตายนะครับ เนาะ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่า อ่ามันจะถูกหรือเปล่าเพราะว่าผมต้องย้ายนะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวไปใส่ บ่อของย่าหนิงนะฮะเพราะว่าย่าหนิงก็บอกอยู่เนาะให้ให้ไปใส่ นะครับ ตรงนี้ผมใส่บ่อย มันมันก็ไม่โดนนะ เอฟ ซี นะ มันไม่โดนเท่าไหร่เนาะท่าน เอ้าคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะ การหาอยู่หากินเนาะ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ